พูดเหมือนเป็นอะไรดีได้
ไวเลอตองเนี่ยเป็นสินค้าที่เรายื่นขออย.แล้วเราต้องขอบคุณทางอย.นะผ่านณรายการตรงนี้ไปด้วยที่ทางอย.ได้เห็นคุณประโยชน์แล้วให้ความร่วมมือกับบริษัทเรา ออกเลขอย.ให้เราได้เร็วมากภายในหนึ่งเดือนเราได้เลขอย.มาเรียบร้อยถูกต้องหมดเลย
อืม
ไวเลอตองของเรามีฤทธิ์ในแง่ของการฆ่าเชื้อไวรัสจากงานวิจัยที่ผมพูดมาถึงมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ antiviral of Eugenia cordata ถ้าเราไปเช็คเนี่ยเราจะพบ ออก paper เหล่านี้นะครับเยอะมากๆที่เขาทำกันมาผมเองได้ทำงานวิจัยตรงนี้มาพอสมควรนะครับทำทำทำเรื่องไวเลอตอง สารสำคัญในไวเลอตองที่มีที่มีผลในการฆ่าเชื้อประกอบด้วยฟลาโวนอยด์อยู่ห้าตัวนะครับมีสารสำคัญฟลาโวนอยด์อยู่ห้าตัวผมจะไม่ต้องพูดรายละเอียดในวันนี้มากนักหนึ่งในห้าก็คือ quercetin seven rhamnoside นะครับซึ่ง quercetin seven rhamnoside เนี่ยมีน้อยมากๆครับ มีน้อยมากๆแล้วการจะ confirm ว่ามีสารนี้ คุณต้องมีเครื่องมือแล้วคุณต้องมีต้องมี standard ที่จะมาทำด้วยความเคารพบริษัทของเรามีทุกอย่างครบถ้วนหมดเลย standard เราก็มี purify ด้วยตัวเอง confirm confirm standard ด้วยด้วยเครื่อง เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับจนแน่ใจว่านี่คือ quercetin seven rhamnoside แล้วก็มันสามารถ ยืนยันได้ว่าสารตัวนี้มันฆ่าเชื้อไวรัสเทียบเท่าได้กับยาไวรัสที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับแล้วก็ สินค้าตัวนี้ของเราผมมั่นใจว่าสมาชิก ซี ซี ไอ ของเราทุกคน ถ้าท่านมีความ ดูแลตัวเองนะครับไม่เอาตัวเอ่อไม่เอ่อแล้วอยู่ในสังคมทุกวันนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเราเนี่ยติดเชื้อ แต่ที่ไม่แสดงอาการออกมาเพราะเห็นว่าเรากินไวเลอตอง นะครับเรากินไวเลอตองถ้าคิดดูสิครับว่ายอดผู้ป่วยในวันนี้มันตั้งเท่าไหร่แล้วเราเองมีการโอกาสไม่ใช่เราจะเก็บตัวอยู่บ้านตลอดเวลาทั้งก่อนหน้านี้และตอนรับหลังนั่นนะฮะคุณสมศักดิ์โชว์อยู่นะครับ
<laughs> เห็นด้วยป๋า
สารตัวนี้นะครับมันสามารถฆ่าเชื้อได้
ป๋าคุณศักดิ์โชว์อยู่
จริงๆใครที่มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวลองทานเลยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าเออมัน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 สบายตัวขึ้นมานะครับแต่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเพื่อนของคุณต้นนะครับลูกชายผมเนี่ยนะคนคนหนึ่งชื่อน้องเมย์
ก็เห็นด้วย
เขาติดเชื้อ
น้องเมย์ ที่ส่งเป็นคลิปให้คุณ
โควิดสิบเก้า ได้รับคำยืนยันจากโรงพยาบาล
นัดดูอะ น้องเมย์
นะครับของรัฐครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับปรากฏว่าเด็กคนนี้นะฮะเอ่อเด็กเด็กเด็กคนนี้เนี่ย เอ่อไปหาหมอหมอให้นอนแอดมิดอยู่โรงพยาบาลแค่สองคืนแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะเห็นว่าเตียงแล้วเตียงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆโรงพยาบาลไม่พอจากนั้นให้เขากลับมาบ้าน
อ๋อ
หลังจากนั้นขึ้นมาเขาได้โทรหาต้นเพราะอาการเขาไม่ดีขึ้นมาเลยนะครับอาการก็แย่มากเหมือนคนไข้แบบอยากจะนอนตลอดเวลาเขาเล่าผมฟังว่าก็นอนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามาตื่นอีกทีตอนสองทุ่มตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมา
ไม่หอ
อาการเขาแย่มากนะครับแล้วก็คันคอแล้วก็เจ็บคอแล้วก็แบบไม่สบายตัวเลยนะฮะ อาการไข้ไม่มี จากนั้นขึ้นมาต้นได้รีบส่งไวเลอตองให้เขาไปสองกระปุก ต้นเน็ก recommend ให้เขากินสามเม็ดสามเวลา หลังจากนั้นผลเป็นอย่างไร ต้นตะพร้อมแล้วต้นเปิดไฟล์เสียงที่ต้นสัมภาษณ์น้องเมย์อันนี้คือคำยืนยัน
ฝ่ายฝ่ายนี้หน่อยสิไม่ไม่ลบชื่อ
ที่จากโรงพยาบาลของของรัฐนะครับใบรายงานผลภาค
โอเค
ภาควิชาพยาธิวิทยานะครับยืนยันว่ามีการค้นพบ novel โคโรนาไวรัสนะครับสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับ detect detectable ก็คือ
อืม
detect ก็คือตรวจพบนั่นเองนะครับก็คือ detect เจอ detect เจอเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามนะครับรายงานนี้ออกมาเมื่อสามสิบเอ็ดเดือนสามนั่นคือเขาต้องตรวจประมาณวันที่สามสิบแล้วก็
ส่งตัวนี้ชัดเจนมาก
detect เจอนี่คือคำยืนยันจากทางแพทย์นะครับว่าเขาเป็นโควิด สิบเก้า เนาะแน่นอนแล้วก็หลังจากนั้นเขากินไวเลอตอง ผลเป็นอย่างไรเจ้าต้นพร้อมแล้วต้นเปิดเลยครับ
น้องวีส่งตลอดว่าน้องวีส่งยอดขายแล้ว
บอย control อยู่ใช่ไหมครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับ
เปิด
ต้องรีบ
ฮัลโหล
เต็ม
ฮัลโหล
อ่าฮะเมย์เนาะ อันนี้พี่ต้นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะพี่ต้น ค่ะ
โอเคน้องเมย์ก็ตอบตามความที่น้องเมย์รู้สึกว่ามีอาการยังไงก็ตอบตามที่พี่ถามไปเลยเนาะตอบตามจริงไปเลย
โอเคค่ะ
โอเคน้องเมย์อายุเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดนะรู้อาการเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะไปตรวจว่าพบว่าติดโควิดเนี่ยมีอาการอะไรไหม
อาการไอ ไอสองสามวันแล้วก็มาจาม จามแล้วพอมีน้ำมูกค่ะ หลังจากนั้นก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่ไม่มีไข้ เป็นประมาณอยู่สองวัน
ไม่มี อือฮึ
ใช่ แล้วก็หลังจากสองวันก็มีเสลดติดคอ สี่ห้าวัน แล้วก็นอกจากนั้นไม่มีอาการอะไรเลย
แต่ว่าไม่มีไข้ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืมแล้วพอจะพอจะสันนิษฐานได้ไหมว่าเราไปอยู่ในสถานที่ไหนถึงทำให้เราติดมาได้
น่าจะไปทานข้าวกับกลุ่มแก๊งเพื่อนนะคะ
อือฮึ
เพราะหลังจากไปทานข้าวกันก็ไม่ได้ไปไหนเลย
อืมแล้วในกลุ่มเพื่อนที่ไปทานข้าวมีใครติดไหมครับ
ก็ในกลุ่มก็มีเป็นสี่ห้าคนนะคะ จริงๆเราก็ไม่คิดว่าอาการที่เราเป็นน่ะเราจะติดโควิด
อืม
เราก็เลยไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไร แต่ว่ามีเพื่อนเป็นกันสี่คน เขาก็เลย บอกให้เราไปตรวจดูว่าเราจะเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือว่ามีเพื่อนที่ไปกินข้าวเนี่ยเขาติดขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็เลย
ใช
บอกเราเราก็เลยรีบไปตรวจบ้าง
่ ใช่ค่ะ
อืม โอเคทีนี้หลังจากที่ตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาให้ทำยังไงบ้างครับตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วตรวจ
ก็เขา ตอนนั้นไปตรวจประมาณทุ่มกว่า ตรวจเสร็จสี่ทุ่มกว่า แล้วก็เขาให้รอผลอีกวันหนึ่ง ตอนเช้าเขาก็โทรมาบอกว่าคุณพบเชื้อนะคะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พรุ่งนี้เดี๋ยว
อารมณ์ดีจังเลยกินยา
โรงพยาบาลจะติดต่อมาอีกที ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนจะมีรถโรงพยาบาลไปรับที่หน้าคอนโดนะคะ
นี่หมายความว่าตรวจแล้วตอนตรวจนี่เขาใช้วิธียังไงอะครับ
คือเขา ก็มีไม้ยาวๆ เหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเหมือนเหล็กอะแล้วก็มีสำลีอยู่ตรงปลาย
อือฮึ อืมอืม อืม
แยจมูกแล้วก็คอค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง
แจ้งผล หลังจากนั้นเขาก็แนะนำวิธีการให้ใส่แมสอยู่ห้องก่อนเพื่อที่จะรอเตียงว่างนะคะ ถ้าไม่วันนี้ก็อีกวันนึงอะไรเงี้ยเขาจะโทรกลับมาอีกทีให้รถโรงพยาบาลมารับ
อืม อือฮึแล้วแล้วสรุปรถรถพยาบาลมารับไหม
มารับค่ะ มารับ
มารับ
เช้าอีกวันหนึ่ง
เช้าอีกวันหนึ่งแล้วตอนเข้าโรงพยาบาลนี้คุณหมอให้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ ก็ไปนอนรอค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็มีพยาบาลมาเจาะเลือด แล้วก็มีเอ็กซเรย์ปอด หลังจากนั้นก็อยู่ในห้อง รอคุณหมอโทรมาถามอาการทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลค่ะ
อือฮึ อ๋อนี่แสดงว่าคือคุณหมอเขาเขาไม่เข้ามาใช่ไหมเขาจะโทรเอา
ไม่เข้ามาค่ะ พยาบาลก็ไม่มีใครเข้ามา เวลาเข้ามาเขาก็จะมีที่กั้น แล้วก็ยื่นแขนออกประตูไปเจาะเลือด
อืม
อืม
แล้วน้องเมย์อยู่โรงพยาบาลกี่วันเอ่ย
สองคืนสามวัน
สองวัน สองคืนสามวัน
จริงๆเนี่ยหลังจากรู้ผลเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็เจาะผลเลือด เขาก็ให้ออกโรงพยาบาลอีกวันหนึ่งแต่เผอิญว่าไม่มีรถ ไม่มีคิวรถที่จะมาส่งก็เลยให้นอนต่อ
ก็แสดงว่าคือเรานอนแค่สองคืนสามวันแล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ให้เรามากักตัวที่ห้องต่ออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกักตัวที่ห้องต่อ
อืม
โดยรวมคุณหมอแจ้งตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เจาะเลือดแล้วเขาบอกว่าจะให้ยาทานแค่ห้าวันหลังจากนั้นก็กลับมากักตัวที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอกลับมากักตัวที่บ้านแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ายังเหมือนไม่ค่อยจะจะโอเคสักเท่าไหร่นะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะหายขาดมันก็ยังมีเสลดติดคออยู่แต่ก็เคยถามคุณหมอแล้วว่ายังมีเสลดติดคอนิดๆนะคะเขาก็เลยแนะนำให้กินน้ำร้อนน้ำอุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วอาการที่ห้องนอกจากนอกจากเสลดติดคอแล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย
แค่นั้น
มีไข้ไหม
มันจะมีคันคอมันไม่มีไข้ค่ะเพราะตั้งแต่แรกก็ไม่มีไข้อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเป็นนะไม่ไม่มีไข้เลย
ไม่มีไข้ ครับ แล้วรู้สึกเพลียไหม
ก็มีเพลียเป็นมีวันหนึ่งอะค่ะเพลีย เพลีย
เพลีย
สองสามวันที่แล้วเพลียมากเพลียเหมือนนอนนอนแบบว่าไม่อยากจะตื่นอะไม่อยากจะลุกจะทำอะไรเลย
ก็คือนอนทั้งวันเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วยาที่คุณหมอให้มาก็คือห้าวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือได้กลับมากินที่บ้านแค่สองวันหลังจากกินยาคุณหมอหมดของโรงพยาบาลหมดก็เพลียเลย
อืม อ๋ออ๋อนี่หมายความว่าสองห้าวันนี่หมายความว่ารวมรวมจากที่โรงพยาบาลแล้ว
รู้สึกเพลีย รวมนอนที่รอนใช่ใช่
อ๋อเพราะพอพอหลังจากยาหมดก็คือเริ่มเพลียเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เริ่มเพลียแล้วก็
อ๋อโอเค นี่แสดง
อาการคันคอก็เริ่มมา แล้วก็แน่นหน้าอก
อืม
ยาน้อยจังแค่ห้าวันเอง
นิดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ก็คันคอเหมือนจะไอ
อืม อืมเราก็เลยติดต่อพี่มา
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้หลังจากที่พี่ส่งตัวไวเลอตองไปให้น้องเมย์กินคือวันนี้เข้าวันที่ห้าแล้วเนาะน้องเมย์น้องเมย์พอจะเล่าให้ไหมให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้างแต่ละวันนะครับที่ที่พี่ให้กินยา
ใช่ค่ะ วันที่หนึ่งวันที่สองก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะ แล้วมารู้สึกวันที่สามรู้สึกหลังจากที่เราเพลียๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็โอเคขึ้นเหมือนกับมันสตาร์ตตัวเองเหมือนอะไรอะให้มีชีวิตชีวาขึ้น เดินทำนู่นทำนี่ได้ไม่ต้องนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือมีแรงขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
หมายความว่าวันที่หนึ่งวันที่สองยังยังนอนอยู่เนาะก็คือวันที่สามนี่คือเริ่มมีแรงขึ้นมาเลย
ใช่ ก็ยังคันคออะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็วันที่สามรู้สึกมันดีขึ้น
อือฮึ นอกจากที่ยังมีแรงขึ้นมาแล้วอาการคันคอเป็นยังไงบ้างครับวันที่สาม
วันที่สามอาการคันคอก็โอเคนะไม่ได้คันแบบ แบบตลอด แต่มันจะคันตอนนอน แต่พอเริ่มวันที่สี่เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานสี่ห้าวันนี้ไม่มีอาการคันเลย
อืม อ๋อไม่มีอาการคันเลย
ใช่ไม่มีอาการคันคอ
เอ๊ะ พี่ส่งพี่ส่งอาชิตองโกให้น้องเมย์กินวันไหนนะ
หลังจากได้รับ ไวตองแคปซูลใช่ไหมสองวันมั้ง
ใช่อืมอ๋อก็คือ
เขาได้กินมาสามวันวันนี้
อ๋อโอเคก็คือกินคู่กับไวเลอตองกับอาชิตองโก
ใช่ใช่ใช่
อืม โอเคแล้ววันอาการวันนี้ก็คือวันที่ห้าเนาะที่กินลองเล่าวันนี้ให้พี่ฟังหน่อย
กินคู่กันค่ะ วันนี้รู้สึกปกติ
อือฮึ
เหมือนแบบว่าเราใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเหมือนรู้สึกไม่คันคอไม่อะไร นะคะ
ไม่คันคอไม่อะไรละ
ใช่ไม่คันคอไม่รู้สึกอยากไอ <chuckles>
<laughs> โอเคทีนี้เดี๋ยวคำถามมีคำถามหนึ่ง
หายกินอาชิตองโก
ปกติน้องเมย์ออกกำลังกายไหมเอ่ย
โคตรโชคดีเลยไปอยู่โรงพยาบาล
ไม่ค่ะไม่เคยออกเลย
ไม่เคยออกเลยเยี่ยมมาก
ใช่
มีความสุขมากสบายนะเป็นโควิดนี่
มีโรคประจำตัวไหม
ไม่มีค่ะ
ปกติได้ทานอาหารเสริมหรือว่าวิตามินอะไรไหมครับ
เลยนะ
นานๆทานทีอะค่ะจะเป็นพวกนมผึ้ง มันเป็นพวกวิตามินซีทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้อะไร
อ
อืมื
มอืมพี่ถามนิดนึงน้องเมย์ได้ได้โทรไปถามคนในกลุ่มเพื่อนไหมที่เขาเป็นที่เขาไปตรวจแล้วเขาพบกันอ่ะ
แค่นั้น โทรถามค่ะแต่เพื่อนนอนกันโรงพยาบาลกันนานมาก
อืม
เจ็ด
อืม
เลย
วันเก้าวันสิบสี่วันบางคนค่ะ
โอ้
แล้วก็ได้ยากลับมากินต่ออีกสิบห้าวันอะไรเงี้ยแต่หนูได้กินแค่สองวันก็เลย
คิวยังไม่ได้ออกเลยอ่ะ คิว ของพี่เดีย
ต่อพี่ต้นมา
ยังบวกอยู่เลยก็ยังบวกอยู่นะคะ
อืม โอเคโอเค
ตกกี่รอบก็บวก
เนาะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องเมย์สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวพี่จะส่งยาไปเพิ่มให้อีกนะครับ
กินยาจนหน้าหน้าคล้ำหมดแล้วอะ ปากแย่เลย
โอเคค่ะค่ะ
เนาะแล้วก็กินยาต่อเนื่องคงจะต้องกินไปอีกเป็นเดือนแหละพี่ว่า
เป็นเยี่ยม
โอเคขอบคุณมากที่อุตส่าห์ให้สัมภาษณ์ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เยี่ยม
ผมโอเคนะ
ยอด
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากพักผ่อนได้ละสวัสดีครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณมากครับคุณต้น นะครับสัมภาษณ์เก่งมาก <coughs> ก็อยากจะบอกนี้นะฮะในฐานะนักวิจัยคนหนึ่งเราใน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 งานวิจัยของไอตัวไวเลอตอง เราไม่สามารถพูดได้ว่ามันได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทดลองแค่ผู้ป่วยเพียงรายเดียว
ต้องต้องหลายๆรายแต่ว่ามันก็เชื่อได้ว่าแข็งแรงขึ้นนะนะ
นะครับเพียงรายเดียวซึ่งรายนี้ ในการไปหาหมอมาหลังจากนั้นอาการอาการหลักต่างๆก็ยังคงอยู่ แต่หลังจากได้กินไวเลอตองควบคู่กับอาชิตองเอ่อหลังจากกินไวเลอตองไปสองวันอาชิตองในวันที่สามพอวันที่ห้าทุกอย่างก็กลับมาสู่ปกติ ล่าสุดที่คุยกับน้องเขาคือเขาบอกว่าเอ่อก็โทรไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ว่าได้ ถือว่าเขาจบสิ้นละสำหรับในเคสนี้นะครับนั่นก็คือยืนยันว่าเขาน่าจะหาย แต่ถ้าให้ผลจริงคือต้องไปตรวจ
ไปตรวจ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งซึ่งน้องก็ว่าวันนี้เขาตกงานอยู่นะฮะเงิน ห้าพัน ไปตรวจเนี่ยมันยังเป็นเรื่องยากนะครับก็ได้คุยกับต้นว่าน่าจะให้น้องก็ไปตรวจ
ใช่ใช่
ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งครับก็คือผมคุยแล้วฮะก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้นะครับเขาจะไปตรวจแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าด็อกเตอร์จะเป็นคนออกตังค์ให้ไปตรวจนะครับวันที่ยี่สิบที่ให้รอถึงวันที่ยี่
อีกอีก
<laughs> ใช่ด็อกเตอร์ใช่แล้วก็ส่งออกให้ถูกแล้ว
สิบเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ครบอ่ายี่สิบวันเลยของการที่
มันเป็นการพิสูจน์สินค้าเราด้วยไง
ที่เขากักตัวทั้งหมดครับ
ใช่ครับเราคงจำได้นะครับว่าในใบในใบรายงานผลก็เลือกไปตรวจวันที่สามสิบ detect เจอมันแล้วก็รายงานออกมาวันที่สามสิบเอ็ด
มีมีผลกับเรามากเลยด็อกเตอร์
เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบก็จะครบยี่สิบวันจริงๆของการตรวจพบ แล้วเราคงจะเห็นนะครับจากในในคลิปเนี่ยนะฮะ บอกว่าเขากินไวเลอตองหนึ่งถึงสองวันแรกเนี่ยเขายังเหมือนเดิมพอวันที่สามอาการก็ดีขึ้นมาเลยในเรื่องนี้นะครับผมเองได้ไป ดูในข้อมูลงานวิจัยเดี๋ยวผมโอกาสหน้านะครับผมก็ลืมไปจริงๆว่าจะนำเสนอวันนี้ด้วยมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งเขาให้ดูถึง ผลของการฆ่าเชื้อไวรัสนะครับที่อยู่แล้วก็ดูโดยวัดจากปริมาณความเข้มข้นของเคอร์เซตินเซลลูโนไซต์ที่อยู่ในไวเลอตองนะครับว่า มันจะ peak ที่สุดตอนวันไหนสุดท้ายก็พบว่าหลังจากให้ยาไปในวันที่สามนะครับตัวยาจะสูงที่สุดการออกฤทธิ์ที่ที่ของยาดีที่สุดในในชั่วโมงที่เจ็ดสิบสองหลังจากการกินยานะครับเพราะฉะนั้นความหมายนี้คือว่าการกินไวเลอตองนะฮะท่านต้องกินต่อเนื่อง
อืม วันที่สามจะเห็นผล
นะครับต้องกินต่อเนื่องสำหรับคนป่วยที่เอ่อที่ที่ป่วยแล้วเนี่ยก็ที่ต้นให้กินเที่ยวนี้คือกินสามเม็ดสามเวลาแล้วถ้าจะให้ดีก็ควรจะกินคู่กันกับ อาชิตอง
อัสตองโก
นะครับส่วนในกรณีคนป่วยที่เอ่อคนที่ไม่ป่วยแต่ว่ามีความสุ่มเสี่ยงก็กินสองเม็ดสามเวลาส่วนในกรณีอย่างเราเราท่านๆนะครับที่ยังมีโอกาสออกไปโน่นไปนี่มาด้านบ้างเอ่อมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอยู่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราก็กินแค่หนึ่งเม็ดสามเวลาในส่วนตัวผมผมว่าพอแล้ว
อ่ะหนึ่งเม็ดสามเวลาเหรอคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าปริมาณสารที่เราเติมไปในยาไม่สะดวกนัก
เออแต่ว่าตอนออกหนูก็กินอยู่แล้วอืม ก็สามเวลานั่นแหละ
ที่จะพูดไปตรงนี้นะครับว่ากี่เท่าเอาเป็นว่าเราเติมเ
ถ้าออกไปข้างนอก
อื
ข้
ถ้าอยู่บ้าน
มก่อนออกไป
มข้นถึงขั้นที่เรา
ก็คือ
ปารีสหนูจะกินก่อนเม็ดหนึ่งอยู่แล้ว
มีการ วิจัยเล็กๆพบว่ามันออกฤทธิ์ได้แล้วในหนึ่งเม็ด
ให้เลือดมันให้เลือดมันเข้มข้นด็อกเตอร์บอก
นะครับ
มีตัวยา
ก็ก็อยากฝากไปตรงนี้แล้วก็ สินค้าตัวนี้
คนเราเห็นมันทรมานมาก
ยืนยันอีกครั้งนึงครับว่าเป็นสินค้าที่ขายดี